วันนี้พามากินเครปสายรุ้ง สีสวยมาก ราคาเริ่มต้นที่ 25 บาท ร้านนี้เจ้าดังเลยนะทุกคน มาถึงก็เลือกแป้งเลือกไส้แล้วก็เลือกซอสได้เลย อันนี้เราสั่งเป็นแป้ง rainbow ซึ่งเขาใช้เนยสด แล้วก็เป็นแป้งสูตรพิเศษเฉพาะของทางร้านเลยนะ ส่วนตัวไส้เนี่ยฝั่งหนึ่งเป็นนูเทลล่าค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นเนยถั่ว แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งเป็นฝอยทองกับกล้วยไส้ยอดฮิตของเขาเลยล่ะ แล้วก็ขอโรยมัชเมลโล่กับโอริโอเพิ่มด้วยค่ะ ไส้คือบอกเลยว่าใส่แบบจัดเต็มมากจริง ๆ ใช้เวลาทำประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็จะได้เครปของเราเป็นที่เรียบร้อย ได้มาแล้ว สีน่ารักมาก แล้วดูไส้ค่ะ แน่นมากจริง ๆ อ่ะ มาชิมกัน อร่อย แป้งกรอบมากทุกคน ส่วนไส้ก็คือเต็มคำ มันมีทั้งรสหวานแล้วก็เค็มๆมันๆ แล้วก็มีหลาย texture รวมกันในคำเดียวด้วยอ่ะ ชอบมาก บอกเลยว่าคุ้ม ฟินแน่นอน มาลองกันได้นะคะ ไส้เนี่ยเขามีทั้งคาวทั้งหวานเลย หลากหลายมากๆ ตัวแป้งก็มีให้เลือกค่ะ ทั้งแป้งธรรมดา แป้ง charcoal แล้วก็แป้ง two-tone แต่จะบอกว่าตัวแป้งเขาอะหอมมากๆ ร้านตั้งอยู่ที่ Jodd Fairs นะคะ ชื่อร้าน Makalong Crepe เปิดถึง5ทุ่มทุกวัน รีบชวนเพื่อนมาเลย